โอ้ตัวนี้น่าจะไข่ป่ะ โอเค สองชั่วโมงผ่านไปแล้วนะครับแล้วเรามาดูกัน ผมย่างไปว้าวเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมสวยไหมครับ โอ้ ส่วนน้ำแกงเนาะ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมเอกไดวิ่งเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะพาพี่น้องไปทำปลากระทิงนะครับหลังจากที่ เราไปหาปลากระทิงมาแล้วคราวนี้เราจะเอาปลากระทิงไปย่างกันแล้วก็คอยติดตามรับชมว่าเราจะเอาปลากระทิงที่เราทำย่างเนี่ยไปทำเมนูอะไรได้บ้างคอยติดตามรับชมกันนะครับไปไปย่างปลากันเลย
Should I call it quits? I don't know. Got a cloudy view, can't seem to make up my mind. We're not on the same page, and it shows. You're a hundred steps ahead, while I'm falling behind.
โอเคแล้วก็เกลือใส่แล้วก็คนให้เกลือละลาย เกลือละลายแล้วเราก็เอาปลาลงแช่
And it's scary because I know you're
โอ้โหสองตัวเต็มกระมัง
Oh, I'm not ready, boy, I'm barely
การงานสร้างมาก
Yeah, if I'm honest, I've read this whole thing wrong.
ปลากระทิง ตัวนี้น่าจะไข่
Me, but I know you're not the one. Oh, I'm not ready, boy, I barely, boy, I barely, boy, I'm barely hanging on.
เหลือเชื่อจริงห้ากิโล
I think I got cold feet, I don't know why. But oil and water
ปาด
collide.
เต็มเตา
Had my blinders on for quite some time. Maybe it's better to leave before the papers are signed.
สุดถังเลย
แล้วปลาช่อนอะไร
I could love you and leave it, I wouldn't feel a thing. Oh, and it's scary because I know you're about to buy a ring. Yeah, I'm not ready, boy, I'm barely hanging on.
And if I'm honest, I read this whole thing wrong. You say you love me, but I know it ain't the one. Yeah, I'm not ready. Boy, I'm barely, boy, I'm barely, boy, I'm barely hanging on.
รมควันไว้ปิดฝาไว้ ตอนนี้ก็เรียบร้อยควบคุมไฟย่างไปเรื่อยๆสักสี่ห้าชั่วโมงเดี๋ยวมันจะแห้งอย่าไปใส่ไฟแรงเกินเดี๋ยวมันจะไหม้นะครับต้องคอยดูไฟเรื่อยๆสองชั่วโมงผ่านไปแล้วนะครับแล้วเรามาดูกัน ผมย่างไปว้าวเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมสวยไหมครับ โอ้ แต่ยังไม่แห้งเท่าไหร่ กำลังสุกแล้วแหละแต่ว่ามันยังไม่แห้งนะครับ ผมไม่ได้ย่างให้มันสุกนะผมจะย่างให้มันแห้ง คือย่างไฟร้อนๆไปเรื่อยๆ สุดยอดครับตัวใหญ่ไม่ใหญ่ยาวไม่ยาวดูถังสามปอก ถังน้ำมันถังน้ำมันสองร้อยลิตรอีกชั่วโมงนึงค่อยมากลับมัน เรียบร้อยปลากระทิงย่างของเรามันก็จะ แห้งเรียบร้อยนะครับ โดนลูกชายหลอยไปกินตัวนึง เหลืออยู่สี่ตัวครับ โอเค ย่างเสร็จเรียบร้อยเราจะเอาไปทำยังไงต่อคอยติดตามรับชมกันนะครับจัดไปสุดยอด
Got a cloudy view, can't seem to make up my mind. We're not on the same page, and it shows. You're a hundred steps ahead while I'm falling behind.
อ่าอันนี้ก็ปลากระทิงย่างมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะต้มโคล้งนะครับตัวเดียวเต็มจานเลยพี่น้อง เหลืออีกสองตัว ยังอยู่ตู้เย็นอยู่ เราใส่ตู้เย็นไว้มันแห้งแล้ว มันแห้งแล้วมันกรอบหางมันหักเลยดูนี่ เดี๋ยวใส่ตู้เย็นไว้ เดี๋ยวต้มโคล้งกันพี่น้อง
I think I got cold feet, I don't know why. But oil and water will never collide. I've had my blinders on for quite some time. Maybe it's better to leave before the papers are signed. Ooh, I could love you and leave it, I wouldn't feel a thing. Oh, and it's scary because I know you're about to buy a ring. Yeah, I'm not ready, boy, I'm barely hanging on. And if I'm honest, I read this whole thing wrong. You say you love Me, but I know you're not the one. Yeah, I'm not ready. Boy, I'm barely, boy, I'm barely, boy, I'm barely hanging on. Oh, I'm barely hanging on. Should I call it quits? I don't know. Got a cloudy view, can't seem to make up my mind. We're not on the same page, and it shows. You're a hundred steps ahead while I'm falling behind. I could love you and leave it, I wouldn't feel a thing. And it's scary because I know you're about to buy a ring. Oh, I'm not ready, boy, I'm barely hanging on. Yeah, if I'm honest, I've read this whole thing wrong. You say you love me, but I know you're not the one. Oh, I'm not ready, boy, I'm barely, boy, I'm barely, boy, I'm barely hanging on. I think I got cold feet.
โอเคสำหรับเมนูต้มโคล้งปลากระทิงก็เรียบร้อยนะครับ มันไม่ยากต้มโคล้งปลากระทิงทำแป๊บเดียว มันจะยากตอนที่เรา ย่างปลา มันจะใช้เวลานานหน่อย แต่ถ้าย่างเสร็จแล้วเอามาต้มแป๊บเดียว ก็ใส่ใบกะเพราเข้าไปหอม แล้วก็ใส่ พริกแห้งคั่วครับ น้ำมัน น้ำมันพริกแห้งที่เราคั่วแต่แรกเราเก็บไว้ แล้วก็เอามาเทใส่ทีหลัง มันก็น้ำน้ำซุปมันก็จะเข้มข้นน่ากิน จะเป็นมันแตกข้างบนนะครับ ลองชิมดู โอ้ รสชาติดี สุดยอดเลยครับ ร้อนๆ เผ็ดๆ หอมใบกะเพรา โล่งคอดีครับ สุดยอดเลยเมนู เมนู เมนูนี้ หากินยากหน่อยครับ ย่างแล้วเนื้อมันจะร่อนนะ ร่อนออกกับกระดูก ดู ดูเนื้อมัน นี่นะครับ เนื้อมันจะร่อนออก มันไม่ใช่ ไม่ใช่ปิ้งนะ ย่างก็คือย่าง ย่างรมควันนะ ให้มันแห้ง อืม เหมาะ หอม หอมปลา ปลารมควัน เข้ากันครับ มา กินข้าวกันปะเนี่ย
ว่านี่กลับมาจากนี่
ข้างล่าง
โอเค เข้าใจค่ะ
โอเค
ต้องใส่อะไรเดี๋ยวผ้าอะไร ต้องต้องต้องใส่อะไร
เดี๋ยวมันโดดแล้วถ้าออกจากบ้านใส่ผ้าปิดปาก
ใส่ผ้าปิดปากออกจากบ้านนะคะ
เวลาเราย่างเสร็จกล้ามจะร่อนเนื้อกล้าม อืมหอมผักไปหน่อยหอมมาก ย่างไปแห้งเลย อืม ส่วนน้ำแกงเนาะ
มันเลยไปทำให้
เหมาะ สุดยอด เมนูเนี่ย เด็ด หากินยาก สมกับอยาก โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่พี่น้องสำหรับเมนูปลากระทิงต้มโคล้งวันนี้ก็สุดยอดมากเลยครับ ใครอยากกินก็ไปหามาทำกินเองนะครับ ขายเขาขายกันก็แพงอยู่นะปลากระทิงย่างสดก็ย่างแห้งแล้วย่างแห้งแล้วน่าจะโลละเก้าร้อยหรือพันสองนี่แหละ จัดไปพี่น้องสวัสดีครับ